สวัสดีครับผมจารย์ต๊ะผีแดงนะครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ ผลบอลเมื่อคืนนะครับ ผลบอลเมื่อคืนนะครับ วี ไอ พี หนึ่งตัวของเราก็ยังกินอยู่เหมือนเดิมนะครับ ผมเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมมีสี่ตัวชอบสี่ตัวทำเงินมาให้นะครับ สองตัวรองสองตัวต่อนะครับ วันนี้ที่ผมวิเคราะห์มานะครับสองตัวรองสองตัวต่อนะครับเดี๋ยวเราไปกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับลีกสกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับคู่ระหว่างนะครับฮาร์ทเจอเชลติกนะครับผมฟันธงให้รองฮาร์ทนะครับ คู่ที่สองนะครับเราก็ยังอยู่กันที่ลีกสกอตแลนด์เหมือนเดิมนะคู่ระหว่างเรนเจอร์นะครับเจอลิฟวิงตันนะครับผมฟันธงให้นะครับรองลิฟวิงตันนะครับผมส่วนคู่ที่สามนะครับไปกันที่ลีกโปรตุเกสนะครับลีกโปรตุเกสคู่ระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเจอซานตาคาร่านะครับผมฟันธงนะครับต่อลิสบอนนะครับต่อสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับไปกันที่ลีกกันโซเซเรบีนะครับอิตาลีนะครับคู่ระหว่างเลเช่นะครับเจอวิเซล่านะครับผมฟันธงนะครับต่อเลเช่นะครับผมส่วนบอล วี ไอ พี หนึ่งตัววันนี้นะครับที่ผมชอบมากๆเลยนะครับก็คือสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับหนึ่งตัวชอบหนึ่งตัวทำเงินนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถเอาไปตามกันได้เลยนะครับผมนะครับต้องฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านนะครับคืนนี้นะครับเฮงๆรวยๆนะครับไว้พรุ่งนี้นะครับเรามาพบกันใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผลบอลของเรานะครับสี่คู่นะครับจะเข้ากันกี่คู่นะครับหรือว่าเราจะวินกันทั้งหมดเลยนะครับผมไว้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับจารย์ต๊ะผีแดงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ